คำเตือน กรุณาลดเสียงก่อนดู ไม่อย่างนั้นทุกคนจะหูแตกตาย
เอาละครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็มีกันในช่อง Nami case game Heartrocker เช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในเกม อีวิ่วนัน นะครับผม นะฮะก็วันนี้มีเพื่อนเรียกร้องมานะฮะก็เลยทำให้สักหน่อย เพื่อเป็นการประหยัดเวลา เอาอีแม่ทิ้งกูไปแล้ว วันที่ 1เลิกปัญญาอ่อนสักทีกู โอเค มาเลย ฉันชื่อบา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  และฉันต้องออกจะต้องเป็นเด็ก โอเค สัมผัสด้านขวา เพื่อมองไปรอบๆ โอเค Yes แม่ตกใจ บางทีฉันอาจจะต้องหมอบคลาน โอเค เอ อ่ะฮะแล้วไงต่อ ตอนนี้คุณต้องออกจากห้องนี้ไปหาทางออกซะ เอาคืออะไรก่อน อ๋อ สำรวจสักแป๊บหนึ่งนะ ไม่มีอะไร เปิดห้องนี้ ฟาดหน้ากูเลย โอเคต้องมีกุญแจ Hello where are you from? ฟาดหน้ากูอีกละ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ ห้องนี้ห้องตัวเงินตัวทองอะไรก่อน ไม่มีอะไร โอ้ย เออ วันที่ 2 EP นี้นะคะ ก็อาจจะเป็น EP แรกอาจจะเล่นไม่จบนะฮะ เพราะว่าผมยังมือใหม่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ โอเค ทำไมต้องมาตรงนี้ด้วย อ๋อฮะ เราไม่เห็นตรงนี้ได้ไง ไปคลานเข้าไปครับผม มืดตึ๊บเลย อ๋อฮะ อ๋อฮะ ในห้องนี้มีอะไร ปิดประตูเพื่อความมีมารยาท What the โอเค ตู้โทรศัพท์ สะดุ้งเลยโอ้ย ไอโอ้โห ผมอาจจะได้ขัดใจท่านผู้ชมไปนิดหนึ่งนะฮะ ไม่นิดหนึ่งหรอกโคตรเลย โอเคโกจริงละ กูอยากรู้มากเลยว่าอันนี้คืออะไรเครื่องจับเวลา ไป เราต้องทำอย่างไร ห้องนี้เราต้องจะไม่เข้ามาห้องนี้แน่นอน200 ล้านเปอร์เซ็นต์ ฮัลโหล ไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ ปิด อันนี้ก็ปิดเพื่อความแน่ใจ ตู้เครื่องดื่ม และนี่คือสวิตช์ โอ๊ย ทำไมมันชอบ jump scare วะ กูเกลียด jump scare ที่ไม่มีเสียง โคตรโคตรเลย กูอยู่ที่ไหนเนี่ย กูต้องใส่หน้ากากเนี่ยเหรอ ทำไมกูต้องใส่ด้วย ผมไม่สามารถจะออกจากโรงเรียนได้กลับไปที่เมนู yes ma'am โอเคผมมาละ เฮ้ยวันที่หนึ่ง ได้เวลา ทำไมต้องมาฉากนี้ตลอดด้วย ต้องเป็นเด็กดี เฮ้ย อ่าฮะ หนังสือโบราณ คืออะไรวะเนี่ย มันถูกเปิดปิดไว้ด้วยกุญแจของแม่ชีฮะ อ๋อเดี๋ยว ทางนี้ ไปทางนี้ มาดูกันว่ามันจะมีตัวเงินตัวทองอะไรไหม แม่ชี ชิบหายแล้ว หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน มันเห็นกูแล้ว เร็ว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 เอาไม่มีที่แอบด้วยชิบหายแล้วอ๋อ ปิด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  เฮ้ย มันอยู่นั่นไอ มันอยู่นั่น โอเค ไปละ ไม่น่าเลยคือ หวังว่ามันจะไม่มีนะ มันจะไม่อยู่ใช่ไหม โอเค โอ เค นั่นเสียงอะไร ห้องนี้อีกแล้วเหรอ อยากรู้ว่าถ้าเกิดว่ากดแล้วมันแล้วหนีก็คือทำอะไร กดเฮ้ย คือกดแล้วคือแบบ จำเลยเหรอวะ คนที่ติดตามผมมาตั้งแต่ผมทำ YouTube แรกๆเลยนะฮะ ทุกคนจะรู้ว่าผมเกลียด jump scare ที่ไม่มีเสียง อ่าฮะ รู้สึกแค่นี้ก่อนที่จะ ปิด มันมีตัวเงินตัวทองอะไรใช่ไหม ใช่ไหม โอเคไม่มี ไปเลยฮะ จะมีตัวโอ้เช่ มันจะไม่ไปห้องนั้นอีกละ เดี๋ยวห้องนี้เรายังไม่เคยเปิดเลยนะ หรือว่าเคยแล้ว ห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เชี่ย โดนฟัน กูจะรอดไหมเนี่ยโอ้โหวันสุดท้าย EP นี้น่าจะจบแบบไม่ดีแน่ๆ ต้องเป็นเด็กดี อีกละ ฉันจะเป็นเด็กดีฉันชื่อบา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 และฉันต้องเป็นเด็กดีฉันจะเป็นเด็กดีโอเคกูเข้าใจแล้วแล้วกูไม่เป็นหรอก ออกทางนี้ก็ได้วะ นั่นอะไร แวบๆ เข้ามาในห้องเรียนแป๊บ แล้วเรียนวันนี้ก็จะมา สอนเรื่อง กอถึงฮอนกฮูกนะกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควาย ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะนักเรียน โอเคไม่มีอะไรเลย สำรวจดีๆก่อน ไม่มีฮะ ไปห้องอื่น ไม่มีอ้าวที่วางหนังสือเหรอ แท่นบูชายัญ ฉันไม่มีอะไรพอดีในหลุมนั้น โอเค ไม่มีอะไรพอดีในหลุม หัวมึง อ๋อ ไม่ได้ ชิบหายแล้วไม่มีตู้ด้วยไง ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ไม่มีตู้ให้กูแอบเลย โอเค กูเห็นละ โอเคโยนสิ่งของแล้วกูก็ไปละ ชึบ มาดิ มาดิ เนาะ อันนี้มันก็มีเหรอวะเนี่ย มาดิ กูไม่กลัวหรอก มาดิ มันอาจจะไม่มีนะ มันอาจจะไม่มา ว่าแต่ทำไมตู้มันขยับได้วะ อ๋อ เราขยับเอง <laughs> 3 2 1 ตราบใดที่มันไม่อยู่ผมก็จะออกไปนะ เดี๋ยว แท่นอีกแล้วเหรอ หนังสือเก่า วิธีการเลี้ยงสัตว์ร้ายจากนรก โอ้โห แม่ชีกูเป็นคนยังไงเนี่ย ห้องเดิมเหรอ โอเค ห้องเดิม ตู้เก็บของขนาดเล็ก ตู้เก็บของ มีอะไรอยู่ในนั้นหรือเปล่า ไม่มี โบเบเลย ไม่มี อะไรอะ บานเหล็ก เฮ้ย บานเหล็ก โอ้ บานเหล็ก บานเหล็ก นี้มีอะไรไหม ต้องมีรหัสเพื่อเปิด โอเค ต้องมีรหัสซะด้วย นี่มันอะไรเนี่ย อ๋อ ที่เราโยนไว้ กลับเถอะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เอ้ย เชี่ย ชิบหาย ชิบหาย ชิบหายคนชิบหาย เขาไม่เห็นกูใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม โอเค ใช่ เดี๋ยวกูกวนตีนแม่ชีสักหน่อย กูจะเอาหนังสือยัดปากมัน แน่จริงมันก็มาสิ มันอยู่ไหน มานี่ มันอยู่ไหน อยู่ไหนวะ ฮะ นี่มันอะไร ปีนี้ก็จะสำรวจเฉยๆ โดนใส่หัวมึง เออ ไม่สะทกสะท้านเลย โอเคครับผม ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การลงคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าและคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย จุ๊บมัวจุ๊บมืออะจุ๊บมือใช่เลยเนี่ย